พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ1และ2ซามูเอล สัปดาห์ที่ 8 โครงร่าง เชื้อสายของดาวิดกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์2ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 ก ข้อ 14 ก มัทธิวบทที่ 22 ข้อ 41 ถึงข้อ 45 กิจการบทที่ 13 ข้อ 23 ข้อ 33 โรมบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 บทที่ 8 ข้อ 29 วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 16 วันจันทร์ เลขโรมัน 1 เราจะตั้งเชื้อสายของเจ้าที่มาภายหลังเจ้า เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา 2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 ก ข้อ 14 ก อาราบิก 1 ถ้าว่าตามตัวอักษรแล้วเชื้อสายของเจ้าในข้อนี้ ชี้ถึงซาโลโมผู้เป็นบุตรของดาวิด 1 พงศาวดารกษัตริย์บทที่ 5 ข้อ 5 บทที่ 8 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 อาราบิก 2 ถ้าดูตามเฮบรายบทที่ 1 ข้อ 5 ขอ ซึ่งยกอ้างมาจาก 2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 14 ก จะเห็นว่าจริงๆแล้ว เชื้อสายของดาวิดก็คือพระคริสต์ในฐานะพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ผู้ทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ เฮบรายบทที่ 1 ข้อ 5 ก ข้อ 6 อาราบิก 3 วลีเชื้อสายของเจ้าใน2ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 ก และบุตรของเราในข้อ 14 ก ได้เปิดเผยเป็นนัยยะว่าเชื้อสายของดาวิดจะกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้า ซึ่งก็คือเชื้อสายของมนุษย์จะกลายเป็นบุตรของพระเจ้า โรมบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 อาราบิก 4 ถ้อยคำที่เกี่ยวกับเชื้อสายของดาวิดได้กลายเป็นพระบุตรของพระเจ้านี้ จะถูกสืบสานและพัฒนาต่อไปอย่างหนักแน่นในพันธสัญญาใหม่ มัทธิวบทที่ 22 ข้อ 41 ถึงข้อ 45 วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 16 เลขโรมัน 2 ในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 41 ถึงข้อ 45 องค์พระเยซูเจ้าทรงถามคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ พวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องพระคริสต์นั้น พระองค์ทรงเป็นบุตรหลานของผู้ใด ข้อ 42 ก อาราบิก 1 พวกฟาริสายว่าพระคริสต์ทรงเป็นบุตรหลานของดาวิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงถามพวกเขาว่า ในเมื่อพระคริสต์เป็นบุตรหลานของดาวิดแล้ว ดาวิดจะเรียกพระคริสต์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร ข้อ 43 ถึงข้อ 45 อาราบิก 2 เราจะรู้จักพระคริสต์ได้โดยอยู่ในวิญญาณของเราผ่านการเปิดเผยของพระเจ้าเท่านั้น ข้อ 43 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 5 อาราบิก 3 พระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า ในสภาพพระเจ้าของพระองค์นั้น พระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของดาวิด มัทธิวบทที่ 22 ข้อ 43 อาราบิก 4 พระคริสต์ยังทรงเป็นมนุษย์ด้วย ในสภาพมนุษย์ของพระองค์นั้น พระองค์คือบุตรหลานของดาวิด ข้อ 42 ข้อ 45 สัปดาห์ที่ 8 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 เมื่อวันเวลาของเจ้าครบแล้ว และเจ้าล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของเจ้า เราจะตั้งเชื้อสายของเจ้าที่มาภายหลังเจ้า ผู้ซึ่งเกิดมาจากท้องของเจ้าเอง และเราจะสถาปนาอาณาจักรของเขา 2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 14 เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ถ้าว่าตามตัวอักษรแล้ว เชื้อสายของเจ้าใน2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 ชี้ถึงซาโลโมบุตรชายของดาวิด ผู้ก่อสร้างพระวิหารอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิม ในวงเล็บ1พงศาวดารกษัตริย์บทที่ 5 ข้อ 5 บทที่ 8 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 2 โครนิกาบทที่ 22 ข้อ 9 ถึงข้อ 10 บทที่ 28 ข้อ 6 แต่ถ้าดูตามเฮบรายบทที่ 1 ข้อ 5 ขอ ซึ่งยกอ้างมาจาก2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 14 ก ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเชื้อสายของดาวิดก็คือพระคริสต์ในฐานะพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ในวงเล็บเฮบรายบทที่ 1 ข้อ 5 ก ข้อ 6 ผู้ทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ และในที่นี้มีแบบเล็งโดยซาโลโม ในวงเล็บ2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 คำอธิบาย 1 วลีเชื้อสายของเจ้าใน2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 และบุตรของเราในข้อ 14 ได้เปิดเผยเป็นนัยยะว่าเชื้อสายของดาวิดจะกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้า ซึ่งก็คือเชื้อสายของมนุษย์จะกลายเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้อยคำนี้สอดคล้องกับถ้อยคำของเปาโลในโรมบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 ที่กล่าวถึงพระคริสต์ในฐานะเชื้อสายของดาวิด ซึ่งถูกชี้หมายว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าในสภาพมนุษย์ของพระองค์ที่อยู่ในการเป็นขึ้น ถ้อยคำนี้ยังเกี่ยวข้องกับคำถามขององค์พระผู้เป็นเจ้าในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 41 ถึง 45 ซึ่งกล่าวว่าพระคริสต์จะเป็นทั้งบุตรหลานของดาวิดและพระบุตรของพระเจ้าผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของดาวิด โดยเป็นบุคคลที่อัศจรรย์ เป็นมนุษย์พระเจ้าที่มีสองสภาพ คือสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เปิดเผยอย่างชัดเจนว่าเชื้อสายของมนุษย์ ซึ่งก็คือบุตรมนุษย์นั้น สามารถกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้าได้ ตัวของพระเจ้าเองซึ่งเป็นองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงกลายมาเป็นเชื้อสายของมนุษย์ คือเชื้อสายของดาวิดผู้เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เชื้อสายนี้ก็คือพระเยซู มนุษย์พระเจ้า พระยะโฮวาห์พระผู้ช่วย ในเล็บมัทธิวบทที่1ข้อ18ถึงข้อ21 2ติโมเธียวบทที่2ข้อ8ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยสภาพพระเจ้าของพระองค์เพียงอย่างเดียวในเล็บลูกาบทที่1ข้อ35แต่โดยการเป็นขึ้นพระองค์ผู้เป็นเชื้อสายของมนุษย์ก็ทรงกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้าในสภาพมนุษย์ของพระองค์ด้วย ในเล็บ2ซามูเอลบทที่7ข้อ14คำอธิบาย1เลือกอ่านข่าวสาร มัทธิวบทที่22ข้อ41ถึง42กล่าวว่าเมื่อพวกฟาริสายประชุมกันอยู่พระเยซูทรงถามพวกเขาว่าพวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องพระคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นบุตรหลานของผู้ใด เมื่อพวกฟาริสายถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าถามด้วยคำถามนี้พวกเขาตอบว่าพระคริสต์ทรงเป็นบุตรหลานของดาวิดในเล็บข้อ42คำตอบนี้ถูกต้องตามพระคัมภีร์อย่างไม่ต้องสงสัย จากนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเหตุใดดาวิดจึงได้เรียกพระองค์ในวิญญาณว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่ข้างขวามือของเราจนกว่าเราจะปราบบรรดาศัตรูของท่านให้อยู่ใต้พระบาทของท่าน ถ้าดาวิดทรงเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านจะเป็นบุตรหลานของดาวิดได้อย่างไร ในเล็บข้อ 43ถึง45 คำถามในที่นี้คือปู่ทวดเรียกเหลนของตนว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร นี่เป็นคำถามข้อหนึ่งที่พวกฟาริสายก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรแล้ว พวกฟาริสายมีความรู้เกี่ยวกับฐานันดรของพระคริสต์ตามพระคัมภีร์เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น คือรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรหลานของดาวิดตามสภาพมนุษย์ของพระองค์ พวกเขาขาดความรู้อีกครึ่งหนึ่งในเรื่องสภาพพระเจ้าของพระคริสต์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้า การกล่าวถึงวิญญาณในข้อ 43 บ่งชี้ว่า ทางเดียวที่เราจะรู้จักพระคริสต์ได้ก็คือในวิญญาณของเราผ่านการเปิดเผยของพระเจ้าในเล็บเอเฟโซบทที่3ข้อ5พระคริสต์นั้นช่างอัศจรรย์ยิ่งนักพระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ทั้งพระบุตรของพระเจ้าและบุตรหลานของดาวิด พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดและเล็กน้อยที่สุดด้วย โอ้พระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่ง เราต้องรู้จักพระองค์ให้ถึงขั้นนี้เมื่อนั้นเราก็จะทูลว่า ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า สำหรับพระองค์แล้วข้าพเจ้ารู้จักอย่างไรก็ไม่หมดสิ้น ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เป็นผู้เดียวที่คู่ควร ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าผู้นี้ก็ต้องเป็นพระองค์อย่างแน่นอน ถ้าจะมีใครเป็นมนุษย์ที่จริงแท้ผู้นั้นก็ต้องเป็นพระองค์อย่างแน่นอน พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระผู้ไถ่ชีวิตและความสว่าง แม้เราจะสามารถรู้จักพระคริสต์ได้ แต่เราก็ไม่มีทางเข้าใจถึงพระองค์ได้อย่างถี่ถ้วน เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตร และพระองค์ก็ถูกเรียกว่าพระบิดาด้วย ในวงเล็บเทียบยะสยาบทที่9ข้อ6เพราะพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เช่นนั้น แต่เราก็ไม่อาจที่จะเข้าใจครอบคลุมถึงเรื่องนี้ได้อย่างครบถ้วน เรายังรู้ว่าพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและบุตรมนุษย์ และพระองค์ทรงมีทั้งพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์และนิสัยของมนุษย์อยู่ในตัวตนเดียวนี้ ดังนั้นพระองค์จึงเป็นตัวตนเดียวที่มีสองนิสัยและสองชีวิต แต่เรื่องนี้ก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้อย่างถี่ถ้วน เราได้แต่เชื่อทุกสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ และสรรเสริญที่พระองค์ช่างทรงอัศจรรย์ยิ่งนัก เราต้องนมัสการพระองค์ ต้อนรับพระองค์เข้ามา รับสู่พระองค์ และมีประสบการณ์ต่อพระองค์ ในฐานะที่เป็นผู้อัศจรรย์ ในเล็บบทเรียนชีวิตมัทธิวหน้า 691 693 ถึง 695 เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตมัทธิวตอนที่ 59